สิกลับบ้านแล้วพี่น้องพุ่นน่ะแม่แต่มาถ่าอยู่รถแล้ว โอ้แต่หมุนออกจากโคกซั่วสิได้แต่ละดอก <laughs> หูยมีแต่หญ้า ก็สิได้แกงคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่มาซุมื้อก็ได้เถามันหกซั่วสิพอเห็นแต่ละดอก แต่ดอกหญ้าซั่วสิหมุนฮอด <laughs> มีรถจักคันสามคัน <laughs> ว่าบ่อยู่ สายตา จะกลับบ้านแล้วบ่เอาหลายดอกว่าซั่นแม่แต่ว่า
บ่เอาหลายก็กินหมดมื้อคือเก่า
ว่าน่ะเอ้า มันบ่เฒ่าเด้ล่ะยาย
อิหยัง
งามอยู่นี่ของแม่แต่ก็เดือก็สิได้แล้วแรงแล้วง่ายคือเก่าล่ะพี่น้องคุณ เฮ็ดกระถาคือเก่ามาฮอดกะบานคือเก่ากลับบ้านแล้ว
มีคนบ่มี
จะกลับบ้านแล้ววันนี้ คนบ่หลายกะทำนี่ล่ะเห็ดมันอึดมันอยากซั่วสิได้แต่ละดอกพี่น้องเอ
นั่นน่ะมัน้เสือสองตัวอยู่สิยังเสือข่อย
ย